สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดอาสมบารมีพ่อแก่สาขาเรือนไทย ของอาจารย์คมไตรเวทคนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณนะครับว่าในอาสมนี้มีอะไรให้ ซื้อให้เช่าให้บูชา เอาไปเสริมสร้างกำลังใจบ้างครับอาจารย์ ตรงนี้อยู่ตรงไหนของประเทศของจังหวัดครับอาจารย์
อาสมบารมีพ่อแก่สาขาเรือนไทยนะตั้งอยู่ที่ตำบลบางกุ้ง หมู่ที่1อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะ ซึ่งก็ อยู่ด้านหลังของสาขาแรก สาขาบ้านมงคลเศรษฐีจะติดกับถนนมาลัยแมนติดถนนเลยอันนี้อยู่ด้านหลังเข้ามาประมาณ30 เมตร40 เมตร
ครับ
ลึกเข้ามาหน่อย
ครับ
แต่ก็ยังถือว่าติดถนนนะออกไปนิดเดียวก็ถึงถนนใหญ่แล้วนะ ก็เหมือนกันทุกสาขาจะมีวัตถุมงคลต่างๆนะหลากหลาย และโดยเฉพาะ สาขา <coughs> บ้านมงคลเศรษฐีกับ สาขาเรือนไทยเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าต่างชาติ
ครับ
สิงคโปร์มั่งมาเลมั่งจีนนะอินโดนีเซียไต้หวันฮ่องกงจีนอะไรพวกนี้
ครับ
ฉะนั้นบรรดา สินค้ากันแล้วกันนะบางอย่างสินค้าบางอย่าง
ครับ
มันเป็นสินค้าที่ระลึกหรือว่าเป็นประเภทของที่ระลึก
ครับ
หรือว่าเป็นของสะสม แต่เราก็มีวัตถุมงคลที่สร้างที่เสกที่ทำนะตามโบราณประเพณีหรือว่า ตามตำราของครูบาอาจารย์
ครับ
มีทั้งสองแบบสามแบบแล้วแต่ใครชอบแบบไหนมีให้หมด
ครับ
มีไว้รองรับนะมีไว้รองรับก็อย่างที่เห็นด้านหลังเห็นไหมตุ๊กตาหมีเห็นไหม
ครับ
เพียบเลยเห็นไหม
ครับ
เมื่อช่วงบ่ายเย็นเนี่ยเราก็ได้ทำไปแล้ว
ครับ
อันนั้นเป็นของสาขาเรือนไทย
ครับ
สาขาบ้านมงคลเศรษฐีแต่อันนี้เป็นของสาขาเรือนไทย
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าสั่งมาทางสาขาไหนก็ให้สาขานั้นจัดการ
ครับ
จัดส่งกันไปนะก็มีหลากหลายนะตุ๊กตาอะไรต่างๆมีครบ
ครับ
แล้วก็บรรดากุมารทองอะไรต่ออะไรอย่างที่เห็นกันอยู่เนี่ย
ครับ
เต็มไปหมดเต็มไปหมด
ครับ
แล้วโดยเฉพาะที่นี่จดเป็น จดทะเบียนเป็นบริษัท
ครับ
จดเป็นบริษัทแล้วที่นี่นะ
ครับ
ก็คือถูกต้องตามกฎหมายเสียภาษีตามกฎหมาย
คือ การจดบริษัทเพื่อที่แสดงยืนความบอกเราตั้งใจทำงานและก็
ใช่
เสียภาษีตามกฎหมาย
เสียภาษีตามกฎหมายทุกอย่างตามขั้นตอนนะ
ครับผม
ได้ยื่นจดเป็นบริษัทมาเป็นปีแล้วนะ
ครับ
เพื่อทำในเชิงธุรกิจนะมันก็เป็นเชิงธุรกิจอยู่แล้วแหละ
ครับ ครับ
นะเมื่อมันมีการลงทุน <coughs> มันมีการค้าขายแล้วมันก็มีผลกำไร
ครับ
จะกำไรมากกำไรน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็เลยจดทะเบียนให้มันเป็นบริษัทถูกต้องตามกฎหมายไป
ครับ
แล้วก็ถ้าอย่างของเรานี่จะจดเป็นร้านค้าก็มี
ครับ
นะถ้าจดเป็นร้านค้ามันก็ไม่ยากจดที่เทศบาลหรืออบต
ครับ
ก็ยื่นเสียภาษีเหมือนกัน
ครับ
ยื่นเสียภาษีเหมือนกัน ก็เป็นรายปีอะไรก็ว่ากันไป
ครับ
นะเพราะว่าเงินภาษีต่างๆมันก็ไม่ได้ไปไหนมันก็กลับมาบำรุงท้องที่มาพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ ครับ
นะ แล้วก็โดยเฉพาะพรุ่งนี้เช้านะจะได้มีพิธีการบวงสรว
ครับ
งเทพพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของเรา แล้วก็จะได้อาราธนาพระคุณเจ้าหรือว่าพระสงฆ์9รูป
ครับ
ท่านมารับภัตตาหาร รับภัตตาหารเสร็จแล้วก็ช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมง
ครับ
เราก็จะได้อาราธนาพระคุณเจ้ามาเจริญพุทธมนต์พระปริตรนะ
ครับ
คือ <coughs> สวดสมโภช เรียกกันว่าสวดสมโภช
อย่าเรียกว่าปลุกเสกนะครับเราไม่ได้เชิญมาอันนี้มนต์มาปลุกเสก
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้ทำการปลุกเสกคือปลุกเสกเราเสกเอง
ครับ ครับ
นะเราเสกของเราเอง เราอาราธนาพระเถรานุเถระเนี่ยท่านมาเจริญพุทธ <coughs> ชัยมงคลคาถาหรือว่า
ครับ
สาธยายพระปริตร
ครับ
นะสาธยายพระปริตรเพื่อเป็นการ สมโภชเสริมสิริมงคล
ครับ
นะบรรดาวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังที่เราสร้างไว้เสกไว้ก็ดี
ครับ
หรือแม้กระทั่งบรรดาตุ๊กตาทั้งหลายนี่แหละนะถ้ามันเป็นตุ๊กตาธรรมดาเฉยๆก็ไม่มีอะไรแล้วก็ใช้มนต์พระปริตรศักดิ์สิทธิ์ในพุทธศาสนาของเรานี่แหละ
ครับ
สมโภชให้มันเป็นสิริมงคล
อาจารย์ครับวัตถุมงคลของอาจารย์นี่ทำไมกลายเหมือนของประดับ ของตกแต่งมากกว่าดู
ตามกระแส มันต้องตามกระแส
ตามกระแส ครับ
นะยุคปัจจุบันเนี่ยคุณจะ <coughs> ไปฝืนกระแสไม่ได้เลย
ครับ
กระแสนิยมมาแบบไหนต้องไปแบบนั้น
ครับ
เราไม่ได้ค้าขายเฉพาะกับคนไทย
ครับ
ลูกค้าโดยส่วนมากของเรา 95% คือต่างชาติ
ครับ
ฉะนั้นต่างชาติเขานิยมอย่างไรคุณต้องทำอย่างนั้น
ครับ
นะถ้าคุณไปฝืนกระแสเขาก็ไม่มาหาคุณเขาก็ไม่ซื้อคุณนะสินะเหมือนร้านอาหารนี่แหละ
ครับ ครับ
นะถ้าเขามาสั่งข้าวผัดกะเพรา แต่เราไปเอาข้าวผัด <coughs> ไข่ข้าวผัดไข่ดาวให้เขาเนี่ย เขาจะเอาไหมล่ะ
ครับผม
นะเหมือนกันฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เราต้องตามกระแสเขาเขาปรารถนาอะไรเราก็ต้องให้เขา
อันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูว่าตามกระแสยังไงอาจารย์
เพราะว่า ตามกระแสยังไง
อันนี้ตามกระแสเลย
ก็ตุ๊กตุนตุ๊กตาแท้ๆเห็นไหมเนี่ย
ครับ
ถ้าเป็นคนไทยเราก็นี่คืออะไรตุ๊กตุนตุ๊กตาของเด็กเล่น
ครับผม
นะแต่ว่าต่างชาติเขาชอบ
ครับ
นะแต่คนที่เขาชอบแบบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังตามตำราก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี
ก็มี อันนี้คนรุ่นใหม่ชอบแบบนี้
ใช่อันนี้ก็ราหูอมจันทร์นะแล้วอันนี้ก็หุ่นพยนต์ตามสูตรโบราณเขาก็เช่า
ครับ
หรือเป็นกุมารทองไหมเขาก็เช่า
ครับแบบโบราณมีแบบชาอันนี้แบบใหม่
นะแบบโบราณ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาชอบของเขาแบบนี้
อาราเล่เลยนะครับ
เขาชอบแบบนี้
ครับ
นะ <coughs> เพราะว่าการฝืนกระแสผมเคยได้ทำมาครั้งหนึ่งแล้วปี 2556 ในปีนั้นน่ะเขากำลังตื่นนะนิยมตุ๊กตาลูกเทพ
ครับ ครับ
นะก็คือเอาตุ๊กตามาเสกมาลงยันขายนี่แหละ
ครับ
นะ ทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศเหมือนกันหมดเลยจะเอาตุ๊กตาอย่างเดียว
ครับ
ผมนี่เป็นคนสวนกระแสในปีนั้นถือว่าในตำรับตำราในวิชาโบราณไม่มี
ครับ ครับไม่ทำ
กูไม่ทำ แล้วก็พยายามอธิบายให้บรรดาไกด์ทั้งหลายที่เขามาหาเนี่ย ทีนี้ ปีนั้นทั้งปีไม่มีแขกเข้ามาเลย
ครับ
เพราะเขาต้องการตุ๊กตาอย่างเดียวเขาไม่ต้องการอย่างอื่น
ครับ
นะ ทีนี้เรามานึกได้นะคนที่มันมาหาที่มันมาซื้อเนี่ยมันไม่ได้เอาไปใช้เอง
ครับ
ลูกค้าเขาต้องการ
ครับ
เมื่อลูกค้าเขาต้องการเนี่ยเขาก็ต้องหาของไปให้ลูกค้าเขา
ครับ
ในเมื่อเขาตรงมาหาเราเราไม่มีของให้เขาเขาก็ไปสำนักอื่น
ง่ายๆเลย
ทุกสำนักที่มีขายเขาก็ไปซื้อที่
ครับ
นะอันนั้นแหละเป็นบทเรียนของเราในการฝืนกระแส
ครับ
นะ ผมจำได้ว่ามีสำนักหนึ่งที่ออกโอ้โหได้เงินไหลนับ10 ล้านละมั้งปีนั้นนะเฉพาะขายตุ๊กตาอย่างเดียว
ครับ ครับ
เราไม่มีรายได้เลย
ครับ
เพราะเราไปฝืนกระแส
ครับ
อันนั้นแหละเป็นบทเรียน
ครับ
นะทีนี้หลังจากนั้นมาเราก็เลยมาพิจารณาว่าการที่เราฝืนกระแสไม่มีประโยชน์อันใด
ครับ
แล้วเขาก็ไม่มารับรู้หรอกอะไรมีจริงไม่จริงศาสตร์วิชาไม่ศาสตร์วิชาเขาไม่สนใจคือเขาทำการค้า
ครับ
และเขาต้องการตามกระแสนิยมเท่านั้น
ครับ
เขาได้มาสนใจอะไรกับเรา
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็เลยบอกลูกๆว่า หามาเลยเขาต้องการอะไรหามาขายเลย
หามาขาย
เขาจะเอาอะไรหามาขายให้เขา
ครับ
นะเพราะการจำหน่ายวัตถุมงคลในยุคปัจจุบันนี้มันก็คือธุรกิจมันก็คือการค้าขายอย่างหนึ่ง
ช่วยหยิบไอ้
นะ
ตัว แบบิดให้หน่อยข้างบนอ่ะเนี่ยที่
ฉะนั้น เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราอย่าไปฝืน
ครับ
อย่าฝืนความต้องการของลูกค้า
ครับ
นะก็เช่นกันนะยกตัวอย่างไปเหมือนร้านอาหารนี่แหละ
เอามาสองตัว ครับ
นะเขาชอบอะไรเขาอยากกินอะไรเราก็ต้องเอาสิ่งนั้นมาขาย
ครับ
ไม่ใช่ว่า <coughs> เขาชอบอย่างหนึ่งแต่เราไปเอาอีกอย่างหนึ่งมาให้เขาเขาก็ไม่เอาเขาก็ไม่ซื้อนะ
อาจารย์ครับไอ้ที่ตัวผมที่ถือนี่เป็นตามกระแสเหมือนกัน
ตามกระแสตามกระแส
ตามกระแสเลยอาจารย์
นะบอกได้เลยว่าตามกระแส
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้เป็นตุ๊กตาหมีนะ
ครับ
แบบริกนะ
แบบิด
แบบริก
ครับผม
นะ เป็นตุ๊กตาหมีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
ครับ
<coughs> ของที่ระลึก
ครับ
นะที่ประเทศญี่ปุ่นสร้างขึ้นผลิตขึ้นนะ
ครับ
ผลิตแจกเป็นของที่ระลึกนะในงานอะไรก็ไม่รู้งานใหญ่ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2001 คริสต์ศักราช 2001 ก็เมื่อประมาณ 20 ปีมาแล้วนะเมื่อประมาณ
ครับ
20 ปีมาแล้วทีนี้เมื่อได้รับแจกไปแล้วมันกลายเป็นกระแสนิยมเกิดการสะสมขึ้นใหม่
ครับ
มันเป็นของสะสมที่ล้ำค่าด้วยนะ
ของรักของหวง
ของรักของหวงและเป็นของสะสมที่ล้ำค่า
ครับ
ยุคต้นๆยุคแรกๆนะเขาซื้อขายกันเป็นแสนเป็นล้านแล้ว
ตัวละ
ตัวละเนี่ย
ของใหม่เลยของใหม่เอี่ยมเลย
คือของที่เขาสร้างยุคต้นๆนั่นนะเมื่อปี
ครับผม
2001
ครับ
นะเขามีการซื้อขายกันแล้วทีนี้บริษัทเขาก็เลยผลิตออกมา
ครับ
เรื่อยๆมาทุกปี ปีละประมาณ2รอบ2ครั้ง
ครับ
นะอันนี้ไม่ใช่สินค้าของไทยนะไม่ใช่ซื้อในประเทศไทยนะ
ไม่ได้ซื้อประเทศไทย
นี่เป็นสินค้าญี่ปุ่น
ครับผม
นะเป็นสินค้าญี่ปุ่นของญี่ปุ่นเขา
ครับ
มันเป็นเพียงของที่ระลึกนะแล้วก็เหมือนกันลูกค้าที่มาเช่าจากเรามาซื้อจากเราเนี่ย
นี่
เขาก็ต้องการสะสมเป็นของที่ระลึก
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราเอามาเสกเป็นวัตถุมงคลหลอกขายไม่ใช่นะ
ครับคือเขาสั่งให้เราทำ
เขาสั่งให้เราทำ
ครับ
นะเขาอยากได้พอรู้ว่าเรามีสิ่งนี้จำหน่ายให้เขา
อ่า อ่า
เขาก็เลยสั่งมาและโดยเฉพาะคนต่างชาติเขาเชื่อถือเรื่องไสยศาสตร์เวทมนต์อักขระเลขยันต์ของไทยว่ามีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์
นี่
เขาก็เลยขอร้องว่าไอ้ตุ๊กตาหมีเนี่ยที่เขาซื้อจากเราเนี่ยขอให้ลงยันต์ให้หน่อยได้ไหม
อาจารย์อธิบายตัวนี้เลยนี่
นะ
ลงเสียสวยงามเลย
ทีนี้เราก็ต้องเอาใจลูกค้าตามใจลูกค้านะลูกค้าต้องการอย่างไรเราก็ทำให้ในโรงยันต์ถ้าสวยงามเลย
ครับ ครับ
นะ อันนี้ก็เป็นยันแมงมุมนะ
ครับแมงมุมดักซับ
ยันแมงมุม แมงมุมดักทรัพย์แมงมุมโภคทรัพย์
ครับ
ก็ประกอบด้วยพระคาถาวิชาต่างๆลงเอาไว้นะ
นี่เสือ
อันนี้โชคลาภอันนี้เสือกระทางอำนาจบารมี
ครับ
นะแล้วอันนี้แหละยันลึหรือลึลืออะไรเนี่ยอันนี้ก็คือทางชื่อเสียง
ครับ ครับ
เกียรติคุณ
ครับ
อันนี้ตัวอะนี่ตัวห้าม
ครับ
นะสิ่งไม่ดีทั้งหมดอัปมงคลทั้งหมดไม่เข้ามาก้ำกลายแล้วที่นี่เป็นยันพุทธซ้อน
ครับ ครับ
ยันเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของพระเดชพระคุณตั้งแต่แรกเลยคือสังฆราชแพร
ครับ
จากนั้นมาหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองท่านก็นำมาใช้
ครับ
นะแล้วด้านหลังนี่ก็เป็นรูปจอมเทพหรือมหาเทพองค์พระพิฆเนศ
ครับ
นะองค์พิฆเนศ ที่ศีรษะของเขานี่ก็เป็นพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า
ครับ
นะอันนี้มงกุฎพุทธเจ้า
ครับ
แล้วอันนี้ก็ถุงโภคทรัพย์เศรษฐีถุงเงินถุงทอง
อาจารย์อีกหน่อยของอาจารย์อาจจะเป็นตัวเป็นแสนก็ได้
ก็ไม่แน่นะ
เออ <laughs> ไม่แน่นะ
ไม่แน่ ต่อไปภายภาคหน้าเนาะนักนิยมสะสมเขาก็อาจจะซื้อขายกันอันนี้เราก็ไม่รู้อนาคต
ครับผม ตัวนี้เขาก็สั่งแบบนี้เหมือนกัน
นะ ใช่ คือ
เขาใครชอบแบบไหนเขาสั่งแบบนั้น
เราซื้อมาหลายๆแบบ
ครับ
แล้วก็เอารูปเสนอให้เขาเขาชอบแบบไหน
ครับ ครับ
สมมติว่าเขาชอบหุ่นเนี้ย
อ่า
แล้วเขาขอให้ลงยันให้เราก็ลงยัน
ครับ
นะอันดับแรกคือซื้อตัวเปลือยมาอย่างเนี้ย
ครับ
นะคนไหนชอบรูปแบบไหน จะให้ลงยันแบบไหนเราก็ลงให้
ครับ
นะอันนี้เราก็คือไม่ใช่ว่าเรานำสิ่งของเหล่านี้มามอมเมาหรือว่าเอาตุ๊กตาเด็กเนี่ยมาสร้างเป็นวัตถุมงคลอันนี้ไม่ใช่นะเราทำตามกระแสนิยมที่ลูกค้าเราต้องการ
ครับ
นะถ้าหากว่าเขาต้องการแบบนี้แต่เราไปเสนอกุมารทองให้เขาจะเอาไหมเขาก็ไม่เอา
นี่อาจารย์มีคุณสมบัติเหมือนกุมารทองไหม
ถ้าเราจะเสกให้เป็นกุมารก็ได้
เพราะเสกรูปนามรูปเฉย
ใช่ จะเสกให้เป็นหุ่นพยนต์ก็ได้มันได้ทั้งหมดแหละมันอยู่ที่เราเสก
ครับ ครับ
นะหรือว่าเราจะใช้การเพียง ไม่ได้ปลุกเสกให้เป็นตัวเป็นตนหรอกเราเสกเน้นให้บันดาลโชคบันดาลลาภอะไรตามด้วยบทพระคาถาต่างๆก็ได้ไม่จำเป็นต้องให้เป็นตัวเป็นตน
ครับผม ครับ
นะมันทำได้ทั้งนั้นแหละ
ทิ
มันแล้วแต่ใครจะทำ
นหยิบไอ้ตุ๊กตาที่เขียนยันต์เนี่ยตุ๊กตาบลายที่เขียนยันต์ โน่นตรงนู้นทางนู้น
โอ้นู่น
นี่นะครับ
เยอะมากนะ
คือตุ๊กตาบายที่นี่ที่นิยมกันเราเขียนยันทั้งตัว
ใช่
นี่ เดี๋ยวพี่ขออีกตัวหนึง
มันก็แล้วแต่
นี่อาจารย์ยังไงเนี่ย
ลูกค้าชอบ นะแล้วแต่ลูกค้าชอบเห็นไหมล่ะ
นี่เขาชอบเลยเหรอ
อันนี้คือเขาจะมีชุดเขาอย่างสวยงามนะใส่เสื้อผ้าใส่กระโปรงอย่างสวยงามแต่อันนี้คือตัวเปลือย
ครับ ครับผม
ทีนี้ถ้าสมัยก่อนเนี่ยที่ออกยุคต้นๆเนี่ย
ถ่ายรูปเลย
จะเขียนยันเฉพาะเล็กๆน้อยๆส่วนที่โผล่ออกมาจากเสื้อผ้า
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาอยากได้แบบนี้คือให้มียันให้เต็มตัว
เขาอยาก แล้วเดี๋ยวใส่เสื้อผ้า
ใช่ใส่เสื้อผ้าทับปิดลงไปไม่เป็นไร
ครับ
ทีนี้เราก็ต้องแบบนี้แหละเขียนให้เขาให้เต็มแล้วก็ถ่ายรูปให้เขาดู เสร็จแล้วเราก็ใส่เสื้อผ้าให้เหมือนเดิมี่
น ลงยันอย่างสวยงาม
เต็มทุกอักขระเลขยันนะ
อันนี้เขียนมือนะครับอาจารย์
แล้วอย่าลืมนะว่าใช้เวลานะ
อันนี้เขียนมือ
เขียนมือทั้งหมดเขียนสดทั้งหมด
ครับ เขียนสดทั้งหมด
นะ คือเป็นตุ๊กตาเปลือยๆมาแล้วเรามาเขียนสดทั้งหมด
ครับผม ครับ
นะอันนี้ก็คือเสียเวลาตอนเขียนนี่แหละนะเสียเวลาตอนเขียน
ครับ อาจารย์กลุ่มไหนประเทศไหนชอบ
ก็โดยส่วนมากก็ จีนกับไต้หวัน
ครับ
นะจีนกับไต้หวันจะชอบมาก
ครับ ครับ
แล้วก็อินโดนีเซียก็มี
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คือกำลังลามไปเวียดนาม
ครับ
นะกำลังลามไปเวียดนามเวียดนามก็นิยมนะเวียดนามก็นิยมอันนี้ก็คือเน้นนะเน้นเรื่องอักขระเลขยันต์ต่างๆ
ครับ ครับอันนั้นอาจารย์ผิดตำราไหมอาจารย์ตอนแรกผิดตำราไหมหรืออาจารย์คิด
ถ้าตอนแรกแล้วเราก็คิดจะขิดจะขวงใจอะเนาะ
ครับผม
จะขิดจะขวงใจแต่ทีนี้เมื่อลูกค้าเขาต้องการแล้วเขาไม่ได้มาเน้นเชื่อว่ามันเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ได้เชื่อแบบนั้น
เขาไม่ได้เชื่อ
เขาไม่ได้เชื่ออย่างนั้น
ครับผม
เพียงเขาอยากได้ตุ๊กตาแล้วก็ให้มีอักขระเลขยันต์ดูให้มันสวยงาม
ครับ
มันก็มาจากอะไรมันเหมือนข่มกันนะ
ครับ
ของเพื่อนที่ได้ไปยันไม่เยอะ ของเราต้องให้เยอะกว่า
ตอนแรกเขาเขียนนอกเสื้อนิดหน่อย
นอกเสื้อนิดหน่อยมันเป็นอย่างนี้มันแค่นี้เอง
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างก็มาจากอะไร
ครับ
<coughs> มาจากไกด์หรือตัวแทนจำหน่าย
ครับ
นะ ไกด์หรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเขาก็ต้องสร้างเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขาขึ้นมา
ครับ
ออกไปยุคต้นๆคือลงยันเหมือนกันหมดอ่ะนะทีนี้เมื่อเราจะขายและจะให้ขายดีกว่าเขา
ทุกตัว อ่า อ่า
มันต้องเพิ่มอะไรเข้าไปอีก
อ่า
ที่ของเจ้าอื่นไม่มี อยู่ที่เราเป็นตัวแทน
อาจารย์อันนี้โอ้ยอันนี้เขียนมือนะครับไม่น่าเชื่อ
เขียนมือทั้งหมดฮะ
ครับอันนี้อะไรอาจารย์ครับด้านหลัง
ไม่ใช่เขียนเปล่าเพ้นด้วยเห็นไหมนะ
เพ้นด้วย
เพ้นด้วย
ครับ
อันนี้หนุมาน
หนุมาน
แผงฤทธิ์
ครับ
นะหนุมานแผงฤทธิ์เขาจะมีสี่หน้าดังพระพรหม
อันนี้ถ้าตัดออกมาเป็นผ้ายันเลย
เป็นพยัญชนะเลยนะ
ครับผม
<coughs> แล้วพระคาถาต่างๆยันต่างๆที่ใส่เข้าไปในตัวตุ๊กตาเนี่ยมันก็ครบแหละ
ครับผม
เหมือนผ้ายันผืนหนึ่งอ่ะ
เหมือนผ้ายันเอาผ้ายันมาเย็บเป็นนี่เป็นตัวตุ๊กตา
ใช่เหมือนผ้ายันผืนหนึ่ง
ครับ
มัน ถ้า <coughs> ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ครับ
นะก็ขนาดผ้าธรรมดามาเขียนยันแล้วเสกเราก็ยังเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
นะอันนี้มันก็เป็นผ้าเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันมาเย็บเป็นตัวตุ๊กตาขึ้นมาแค่นั้นเอง
ครับ ครับ
นะ <coughs> มันก็แล้วแต่
อา จารย์ไปต่างประเทศเคยแผงฤทธิ์ไหมเคยมีเรื่องเล่าลูกค้าเล่าให้ฟังว่าโอ้โหมัน
เขา บางคนเขาก็ว่าพอได้ไปแล้วเขาโชคดีนะคำว่าโชคดีของเขาก็คือไม่ใช่ว่าเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือโชคหวยอะไรนะ
ครับผม
คือทุกอย่างมันดีขึ้น
ครับ
หน้าที่การงานเรื่อยต่ออะไรทุกอย่างมันดีขึ้นเขาก็เลยเกิด
มีคนไทยซื้อไหมอาจารย์แบบนี้
มีฮะคนไทยก็มีแต่ส่วนน้อยนะเป็นส่วนน้อยก็มีอยู่บ้างนะมีอยู่บ้างเพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
พูดตามตรงคือต้นทุนมันค่อนข้างสูง
ต้นทุนสูงเพราะว่า
ค่อนข้างสูงหนึ่งเฉพาะตัวตุ๊กตามันก็แพงแล้วนะ
ค่าเขียน ครับ
สองเมื่อมาเขียนเนี่ยมันต้องใช้เวลา
ครับ
เมื่อสำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง
ครับ
ทีนี้คนไทยเราสู้ไม่ค่อยไหว
ครับ
นะสู้ไม่ค่อยไหวแล้วเราก็เลยเน้นต่างชาตินะเน้นต่างชาติ แล้วก็ค่านิยมเนี่ยติดต่อกันมาไม่ตก3 ปีแล้ว
ครับผม
นะยังขายได้ตลอดออกได้ตลอด
ครับ เนี่ยอาจารย์ครับมันจะมีพัฒนาไปไกลกว่านี้ไหม
เราก็ยังไม่รู้ นะเราก็ยังไม่รู้
มีคนเอาซูเปอร์แมนมาเขียนไหมในนี้ มีอ้าวโอ้ยเฮ้ย มีแบทแมนเดี๋ยวเราจะมาให้ดูครับ เทเลแทปปี้ นี่นะครับ นี่
ก็คือ จริงๆมันคือตัวตุ๊กตาหมีนี่แหละแต่ว่ามาเพ้นให้มันเป็นรูปลักษณะอะไรออกมา
ตุ๊ก นี่อันนี้ก็ได้รับความนิยม
ฮะ
ปิกาจู
อ่า
นี่ คือ อีกหน่อยคนไทยชอบแน่เพราะว่ามัน
ใช่ใช่เห็นไหมล่ะ
ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ก็คือตัวหุ่นจริงตัวเดียวกันนะแต่ว่ามาเพ้นจะให้มันเป็นอะไร
ครับผม ครับ
นะ เป็นแบทแมนเป็นซูเปอร์แมนหรือว่าจะให้มันเป็นไอ้แมงมุมอะไรก็แล้วแต่เหอะนะก็อยู่ที่การเพ้น
ครับผม อาจารย์ครับ เป็นตัวสัดส่วนของตามกระแสกับ ตามเดิมเนี่ยตามตำราเดิมเนี่ยอันไหนเยอะกว่ากันทุกวันนี้
ตอนนี้ถ้าต่างชาตินะ
ครับ
ถ้าต่างชาติเนี่ยตามกระแส ตอนนี้สินค้าที่รู้วัตถุมงคลของสำนักเราที่ส่งต่างชาติเนี่ย 90% ตามกระแส
ตามกระแส
10% เนี่ยตามโบราณ
ครับ
นะ ฉะนั้นเราต้องตามน้ำไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีไหมพวกที่ตาม กระแสเดี๋ยวก็มาเช่าของโบราณ
มีฮะมันเวียนไปเวียนมา
ครับ
มันจะวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ค่านิยม
ครับ
มันก็เหมือนแฟชั่นเห็นไหมแล้ว
ครับ
แฟชั่นเครื่องแต่งตัวหรือว่าเสื้อผ้าของเราเนี่ย
ครับ
มันไปไหนไม่พ้นหรอกเดี๋ยวมันก็วนมาที่เดิมมัน
ครับ
นะ <coughs> ไม่ว่าอะไร มาไปสักระยะหนึ่งแล้วนิยมสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็อิ่มตัว
ครับ
พอมันอิ่มตัวนี่มันก็จะเริ่มวนมาหาโบราณ
ครับ
เห็นไหม อย่างที่ผ่านๆมาเห็นไหมล่ะนิยมแต่งชุดแบบคนโบราณ
ครับ
แบบไทยโบราณกันอยู่เงี้ยเห็นไหม
ช่วงระยะหนึ่ง
ช่วงระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะเวียนไปเวียนมากันอยู่อย่างนี้แหละ
ครับ ครับ
ฉะนั้น ไม่การสร้างวัตถุมงคลหรือจำหน่ายวัตถุมงคลคือธุรกิจชนิดหนึ่งเช่นกันฉะนั้นคุณต้องตามให้ทัน
ครับ ครับ
คุณจะต้องตามกระแสเขาให้ทัน
ครับ
ถ้าคุณไม่ตามกระแสหรือคุณตามกระแสไม่ทันคุณจะอยู่ไม่ได้
ครับ
นะ ทุกคนเอาตัวรอดในยุคนี้นะ
ครับ
ทุกคนต้องเอาตัวรอด
ครับ
นะถ้าหากว่าเราไปยึดอะไรมากเกินไปเนี่ยเราไปไม่รอด
ครับ
นะ แล้วมันจะเป็นประโยชน์อะไรในเมื่อเราไปไม่รอด
อาจารย์ที่ผมเห็นนี่กุมารทองของอาจารย์เต็มไปหมดเลย กุมารทองนี่เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของสำนักเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่ธรรมดาก็ดูสิเห็นไหมนะ
ครับ
จากกุมารทองธรรมดาดูสิเพ้นจนเป็นแบบนั้นนะ
เดี๋ยว อาจารย์หยิบที่เป็นใส่ชุดนักมวยนี่
เนี่ยดูสิ
นะครับกุมารทองมีการคือมีการแต่งแต้มเติมใส่
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ใช่
ครับผม
<clears throat> เนี่ยตามกระแสนะ
อันนี้เป็น แต่งชุดนักมวยเลย
เนี่ยปกติธรรมดา จำหน่ายแบบนี้มาไม่รู้กี่ปีแล้วเป็น10 ปีแต่ปัจจุบันเขาต้องการแบบนี้
ครับ ครับ
นะ
อ่า
แล้วขายดี
อ่า
อันนี้ขายไม่ออกแล้ว
ครับ
นะตามตำราจริงขายไม่ออก
ครับ
ต้องเอามาตกแต่งแบบนี้แหละ
ครับ
<coughs> นะให้มันแปลกๆไป
ให้มันแปลกๆไปก็ยังเป็นกุมารทองอยู่
เพราะอะไร เพราะเขาต้องการ ที่ไม่เหมือนใครเอาดูสิเอาเห็นไหมล่ะ
เนี่ย อันนี้อีกอันหนึ่ง
ตัวเดียวกันนะ
ครับผมอาจารย์ไปสั่งทำที่ไหนอย่างนี้
<coughs> ก็ให้เรามีช่างประจำของสำนักของเรา
ครับ หมวยถ่ายรูป
คณะช่างของเรามีทุกอย่าง
ถ่ายรูปหน่อย
เห็นไหมล่ะ
ครับคณะ
นี่แหละ
อันนี้เป็นช่างของอาจารย์เอง
ใช่เป็นช่างของเราเอง
ครับ
เจ้าแดงน้อยแท้ๆนะ มันคือแดงน้อยนะ
ครับ เฮ้ย
กลายเป็นแบบนี้ไป
คือไปตั้งที่บ้านไม่น่ากลัวแล้ว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวนะ
นี่นะครับ นี่
นี่รูปลักษณ์เดิม
รูปลักษณ์เดิมสีแดงแป๊ด
นี่แดงแป๊ดเลยเจ้า
กับเจ้า
แดงน้อย
กับสีทอง
แดงน้อย
นั่น
สีทองมาทำทีหลังตามหลักเอกลักษณ์อัตลักษณ์มีสีแดงสีเดียว
เอาสี ครับผม
นะตอนหลังนี่คือ <coughs> เราก็ต้องมาทำให้มันหลากๆออกไป
อาจารย์นี่เป็นเนื้อเรซิน
เป็นเรซินฮะเรซิน
ครับผมก็อยู่ได้เป็น10 ปี20 ปีนะครับ
ถ้าหากว่าอยู่ในร่มนะแล้วไม่ตกไม่หักไม่อะไรเงี้ยไม่ตกแตกเงี้ยอยู่ได้ตลอดฮะ
ครับผม ครับ
เราตายแล้วของนี่ก็ยังอยู่นะ
อาจารย์คนไทยเคยคนไทยเอาไปบ้างไหม
มีส่วนมากคนไทยเอาแบบธรรมดานะเอาแบบธรรมดา
เอาไม่เอาแบบแฟชั่น
มันแพงไง
อ๋อมันแพง
มันค่อนข้างแพง เพราะเราต้องไปจ้างเขาเพ้นนะ
<laughs> ครับ ครับผม
เราต้องไปจ้างเขาเพ้น
ครับ
แล้วถ้าแบบนี้คนไทยก็มักจะกลัวนะ
น่ากลัว
<laughs> ดูแล้วมันน่ากลัว
แต่คนไทยแบบนี้พอไหว
ถ้าแบบนั้นพอไหวแบบนั้นพอไหว
คือ เดี๋ยวนี้การออกแบบเครื่องรางวัตถุมงคลต้องโชว์ได้
ต้องโชว์ได้นะมันต้องเป็นของสวยงามได้เป็นของประดับได้เอาไว้อวดกันได้
สวยงาม ครับ ครับ
นะหรือแม้กระทั่งนี่เห็นไหมล่ะ เนี่ยนี่สินค้าจีนทั้งนั้นแหละ
อันนี้อะไร
จิ้งจอก
จิ้งจอก
เอาโอ้ยอันนี้ก็ขายกันมาเป็นพันๆตัวเรามั้ง
อันนี้เขา อาจารย์เขียนยันไปหรือไง
ไม่ได้เขียนนะอันนี้ไปแบบนี้เลยไปทั้งแบบนี้เสกแล้วก็เจิมเสกแล้วก็เจิมเท่านั้นเองนะ
เอามาเสก
อันนี้ก็คือสินค้าจีนเนี่ยเอามาทำมูลค่าเพิ่มไง
ครับ
เราซื้อสินค้าเข้ามาโดยสมมติว่าตัว30 บาท
ครับ
เราเอามาเสกแล้วขายคืนไป100 บาท <laughs> เอาผลกำไรเข้าประเทศเรา
<laughs> คือ ก่อนอื่นต้องสร้างความน่าเชื่อถือให้เขาเชื่อได้นะครับว่าเราเสกจริง
ใช่ ใช่คือเขาต้องเชื่อถือเรานะ
ครับ
นี่ไหมเนี่ยตุ๊กตามันจากจีนทั้งนั้นแหละ
ครับ
ตุ๊กตามาจากจีนทั้งนั้น
อันนี้เป็นกุมารทองเป็นกุมาร
อันนี้เป็นกุมาร
เสกเป็นกุมาร
เขาชอบเอาไปห้อยกระเป๋าเขา
ครับผม
นะสุภาพสตรีทั้งหลายไอ้กระเป๋าที่เขาสะพายนะเขาจะเอาไปห้อย
ห้อยกระเป๋าทำเป็นพวงกุญแจ
เป็นพวงกุญแจ
ครับผม
เพราะโดยส่วนมากก็คือเราก็เอาสินค้ามาจากจีนนะ
ครับ
แล้วเราก็เอามาผ่านพิธีกรรมนะ
ครับ
แล้วก็ <coughs> ส่งขายคืนไปนะส่งขายคืนไป
ครับ อาจารย์อย่างอันนี้คืออะไร
<coughs> อันนี้เทพกรรมประสิทธิ์นะเทพกรรมประสิทธิ์
เทพกรรมประสิทธิ์อันนี้แบบดั้งเดิม
แบบดั้งเดิมนะ
ครับ
เพราะว่ารูปภาพดั้งเดิมเนี่ยมันอยู่ในสมุดข่อยสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา
ครับ
สมุดดำเขียนได้ลงนะ
ครับ
เผอิญผมไปเจอเข้าผมก็เลยลอกรูปแบบมาเลย
ครับลอกเลย
นะ วาดรูปแบบต่างๆเอามานะ
มา ครับผม
<coughs> เป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
<coughs> แล้วแต่ว่ามาเติมฐานให้ดูสวยงาม
ครับ
มาทำฐานให้สวยงามขึ้นแต่ข้างบนนี้เป็นรูปแบบเดิมทั้งสิ้น
ครับ ครับ
เป็นลักษณะ <coughs> เทวดา นั่งพนมมือหรือว่าเทพพนมสององค์
มีความเชื่อว่ายังไงครับอันนี้อาจารย์
<coughs> ในตำรานั้นเขียนว่าเทพสิทธิกัน
สิทธิกัน
เทพสิทธิกันหรือว่าเทพสิทธิกรรมนะ
อันนี้ขนาดบูชา
<coughs> สิทธิ
ขนาดห้อยคอ
อันนี้ไว้ตั้งเอาไว้ห้อยคออันนี้สร้างตั้งแต่ปี
ครับผม
2541
10 กว่าปีที่แล้ว
20 ปี 41
20 กว่าปีที่แล้ว
24 ปีแล้ว
work ไหมอาจารย์
ดีนะ ประสบการณ์ดีประสบการณ์ดี
ครับผม
เป็นเนี่ยถอดแบบมาจากอันนี้เลย
ครับ
<coughs> เป็นรูปเนี่ย <coughs> งูหรือพญานาค
ครับ
นะงูกินหาง
ครับ
ใหญ่2ตัวขดเหมือนดังเลข8 เลข8อาราบิก
ครับ
แล้วก็มีงูพันที่นี่นะอีก5ตัว เป็น7 7พญานาคหรือ7พญางูไทยเรียกสัตตนาเคหรือว่าสัตตนาคา
ครับ ครับ ครับ
นะแล้วลักษณะของเลข8เลข8จีนถือว่าเป็นมงคลมาก
ครับ
8ไม่สิ้นสุดไม่มีการสิ้นสุดเพราะมันวนอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
เลขอื่นเขียนแล้วมันขาดขาดขาด
ครับ
แต่8ไม่มีขาด
ครับ
ฉะนั้นจีนถึงเรียกจึงถือว่า8เนี่ยเป็นเลขมงคลสูงสุดเพราะมันไม่ขาดตอน
ครับ
มันลากวนอยู่อย่างนี้
อาจารย์อันนี้ไปแปะที่ไหนของบ้าน
<coughs> แล้วแต่จะตั้งหิ้งบูชาก็ได้ จะตั้งประดิษฐ์ <coughs> ติดข้างฝาก็ได้
ครับ
นะเอาไว้เหนือประตูทางเข้าก็ได้
ครับ
หรือว่าเอาตั้งที่โต๊ะทำงานก็ได้
ครับ
แล้วแต่ ก่อเกิดแรงบันดาลใจ
ครับ
นะก่อเกิดแรงบันดาลใจสิทธิกันหรือสิทธิกรรมนะหรือเทพกรรมประสิทธิ์เนี่ย ถ้าจะแปลออกมาเป็นไทยก็คือผู้ประสิทธิการงานต่างๆให้สำเร็จ
ครับ
หรือถ้าหากว่าเราจะเอาสั้นๆก็คือ เทพแห่งความสำเร็จแต่เป็นแบบไทย
ครับ ครับ
เป็นแบบไทยนะถ้าของแบบอินเดียหรือฮินดูก็คือพระพิฆเนศ
ครับ
แต่ถ้าของไทยคือแบบนี้นะ
ครับ
อันนี้ทำตามสืบสานตำนานโบราณ
ครับ
ตามตำนานโบราณแล้วก็มีหลายสีเราทำไว้หลายสี
ครับ
นะที่เพ้นสีสวยงามก็มีอะไรก็มี
ครับ
ทำออกมาหลากหลาย
ครับ
แล้วแต่ใครชอบ
ครับ
บางคนก็ชอบสีเงินบางคนก็ชอบทองบางคนก็ชอบสีแดงสีเขียว
ครับ
เราก็เลยทำไว้รองรับหลายๆอย่าง
ครับผม
นะหลายๆอย่าง
อาจารย์ครับ คิดแต่ละแบบแต่ละแบบนี้ยากไหมหรือเราตามกระแสเลย
คือหนึ่งถ้าวัตถุมงคลที่ <coughs> เราเรียนรู้มาเราก็ทำตามสรรพศาสตร์วิชาที่เราเรียนรู้มานะส่วนเรื่องตามกระแสนี่ยกให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆเพราะเราตามไม่ทันเพราะเราไม่รู้เรื่อง
ครับ อ่า ครับ เราไม่รู้เรื่องไอ้ตัวนี้เพิ่งรู้เรื่องว่าเขาไอ้เนี่ย
เราไม่รู้เรื่อง
ไอ้ตรงนี้เนี่ยเพิ่งแบบิดเนี่ยแบบริกเพิ่ง
ใช่ คือมันเพิ่งมีกระแสนิยมมา
ครับ
ทีนี้พอเด็กๆเขารู้เขาก็สั่งกัน
ครับ
แต่เราเองเราไม่รู้เรื่องหรอกเราก็ทำตามโบราณของเรานั่นแหละ
ครับผม
เพียงแต่ว่าปรับปรุงรูปแบบให้มันดูดีให้มันดูสวยงาม
ครับ นี่นะครับหัวน่าใช้นะครับแบบิด น่าใช้นะครับเพราะว่าไม่น่ากลัว
ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวนะ
ครับผม
ก็ถ้าหากว่าถ้าเพ้นอย่างนี้ก็น่ากลัวหน่อย
ครับ
มันแล้วแต่
มันมีแล้วแต่คนชอบคนแบบนี้เขาอาจจะไม่ชอบชอบไม่น่ากลัว
มันแล้วแต่คนชอบ ใช่ บางคนเขาก็ชอบแบบน่ารักน่ารัก
ครับ
บางคนเขาก็ชอบแบบเข้มขลังดุดันนะมันก็แล้วแต่ถ้าอย่างนี้เห็นไหม
ครับ ครับ
ดูแล้วเขาน่ารัก
ครับ
แล้วก็มีออกมาหลากหลายมาก
ครับ
หลากหลายมาก เรียกว่าก็ช้อนมีเท่าไหร่ก็ช้อนซื้อกันจนไม่มีขาย
ครับ
ช้อนซื้อกันมีเท่าไหร่ก็ซื้อกักตุนไว้เก็บเอาไว้ก่อน
ครับ
นะ ก็ลงทุนไปกับวัตถุมงคลเยอะมาก
ครับ
จริงๆได้เงินมาก็ลงทุนได้เงินมาก็ลงทุนอยู่อย่างเงี้ย
ลงทุนต่อ ก็เหมือนกับวัด หลวงพ่อเปิ่น
ใช่
ปะหลวงพ่อเปิ่นมรณภาพมาเกือบ20
ใช่
กว่าปียังของหลวงพ่อเปิ่นสร้างยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่
ครับ
นะไอ้เงินส่วนที่จะเก็บจริงๆมันไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าหนึ่งใช้จ่ายประจำวัน
ครับ ครับ
นะแล้วก็อย่าลืมว่าสำนักเราค่อนข้างเป็นสำนักใหญ่มันก็มีคนงานเยอะ
ครับ
เฉพาะค่าแรงคนงานในแต่ละเดือนละเดือน3สำนักเนี่ย
ครับ
โอ้มันก็มันน่าจะร่วมแสนนะเฉพาะค่าแรงคนงานนะ
ครับ ครับ
ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นอีก แล้วก็ยัง ส่วนใหญ่ต้องเอามาลงทุนต่อ
ครับ
นะต้องซื้อของลงทุนสร้างวัตถุมงคลลงทุนเรื่อยไป
ครับ
นะทีนี้มันก็เหมือนเงินหมุนเวียนเท่านั้นเองเป็นลักษณะเงินหมุนเวียนนะ
ครับ ครับ
ในส่วนหนึ่งเราก็กินใช้นะ เป็นส่วนตัวในส่วนหนึ่งเราก็สร้างสาธารณประโยชน์มั่งบำรุงศาสนาบ้างนะ
ครับ ครับ
ตามควรที่เราพอจะแบ่งปันไปทำได้
ครับ
แต่เราก็ทำมาตลอดไม่เคยได้หยุดนะ
ครับ
ไม่เคยได้หยุดแม้กระทั่งบรรดาลูกๆก็เหมือนกันเขาก็ไปช่วยเด็กกำพร้ามั่ง ไปช่วย การศึกษาตามนักเรียนที่ยากจนบ้างอะไรบ้าง
ครับ
ทำกันตลอดไม่ได้หยุดเลยนะ
ครับ นี่นะครับ วัตถุมงคลเครื่องราง และก็อันนี้ผมเรียกอะไรไม่รู้นะก็เครื่องรางเหมือนกันแหละ สำนักอาจารย์คมนะ
เครื่องรางตามยุคตามสมัยเขาแล้ว
ตามยุคสมัย
ตามยุคสมัย
อีกหน่อยในอนาคตอีก100 ปีข้างหน้าเฮ้ยคนสมัยนี้เขาเล่นอันนี้กัน
ใช่ คนอาจจะไม่รู้จักสมเด็จวัดระฆังแล้ว
ครับ
อาจจะมารู้จักตุ๊กตาหมีอาจารย์คมแดงก็ได้
แค่นี้ครับสวัสดีครับ